ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ KONGTAB คง แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับไอเทมรับอันนี้นะครับ ก็เป็นไอเทมนะครับ2ไอเทมนี้เลยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Now you see me, now you don't.
ก็นะครับสำหรับไอเทมลับนะครับที่ผมจะมาสอนเอาวันนี้นะครับก็คือไอเทมนะครับ2ไอเทมนี้เลยนะครับซึ่งเป็นไอเทม Time Cube นะครับกับไอเทม Time Cube เหมือนกันนะแต่นี่เป็น Time Machine แต่นี่เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นไอเทมที่เราไม่สามารถซื้อได้เลยนะครับแล้วมันก็เป็นเครื่องหมายงงด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนเอากันเนาะแล้วก็อย่างแรกนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปเดี๋ยวผมบอกก่อนเผื่อท่านผู้ชมเข้าใจผิดนะครับว่าทำไมเงินของผมเนี่ยมันถึงเด้งเองตลอดนะครับเพราะว่าแมวผมอายุเยอะแล้วเนาะไม่ใช่ผมโปรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าแมวผมอายุเยอะเลยมันเลยหาเงินเองได้นะครับเผื่อท่านผู้ชมเข้าใจผิดเนาะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยนะ ก็มาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าก็สำหรับเอาสอนตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีสฟิงก์ก่อนนะครับก็อยู่ข้างล่างสุดเลยเนาะก็ให้ซื้อสฟิงก์นะครับ500 บาทเนาะจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเก็บเงินนะครับออมเงินเอาไว้เยอะๆเนาะเพื่อจะมานะครับกดตรงนี้นะครับซึ่งมันจะไม่ใช่ 500,000 ตลอดนะคือมันจะมาตั้งแต่ 100 200 1,000 1,500 มาเรื่อยๆนะครับจนถึง 95% เนาะแล้วก็ตอนนี้ผมมาถึง 95% แล้วก็ถ้าผมกดอีกทีเนี่ยคือการไหว้นะครับพอไหว้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถได้ไอเทม2อันนี้มาเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองไหว้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่านะครับผมไหว้ปุ๊บโอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับไหว้นะครับเสียตังค์เนี่ยไปครบ 500,000 กว่าแล้วนะก็พอเราไหว้ครบ 100% แล้วเนี่ยก็จะมีแสงสีเหลืองๆยิงตรงมาทางแมวเรานะครับแล้วก็แมวเราก็สามารถลอยได้พร้อมกับมีปีกด้วยเนาะก็หลังจากแมวเราลอยได้มีปีกแล้วเนี่ยเราก็สามารถว่ายอีกทีได้นะแต่ก่อนว่ายเนี่ยก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่า2ตัวเนี้ยมันก็คืออะไรมันก็คือฉากจบนั่นเองนะครับมันก็คือฉากจบของเกมนี้นะว่าเราจะเลือกอะไรเนี่ยนี่คือทำให้ชีอาจจะย้อนเวลาหรือฉากจบนี้อาจจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นอุกกาบาตหรืออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก่อนที่ผมจะให้ไปดูนะผมขอบอกนะผมขอยืม template ของคลิปใน YouTube นะครับของช่องช่องหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ให้นะว่าถ้าเลือก2ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะแต่เดี๋ยวผมจะมาเลือกตัวนี้ให้ดูนะครับก็หลังจากอธิบายยาวเหยียดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองว่ายกันเลย นะครับหลังจากเราลองว่ายแล้วนะครับแสงสีสีขาวๆนะครับมันก็จะค่อยๆมานะแต่ก่อนไปเนี่ยผมขอลาลูกบ๊ายบายนะลูก บ๊ายบายนะเจ้าแมวน้อยตูม โอเคนะครับมันก็จะขึ้นแสงสีขาวนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะมาอยู่ไหนโอเค เราได้ถูกวาร์ปนะครับมาอยู่ในสถานที่หนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงให้ท่านผู้ชมฟังก่อน มันก็จะเป็นเสียงแบบอยู่ในวิหารนะอยู่ในวิหารของพระเจ้าอะไรอย่างงี้นะครับโอเคเรามาเจอ raise a floppa นะครับซึ่งเป็น floppa พระเจ้าเนาะเดี๋ยวเหมือนจะแบบเป็น โอละโอ้โหลูกสาวพูดกับเราโอเคเดี๋ยวเราต้อง พูดกับเขาก่อนนะครับนี่ between time and space โอเคโอ้คู Who are you คุณเป็นใครล่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าคืออะไร ผมก็แปลไม่ได้หมดนะครับ Bruh you came to my temple นี่คือวัดเหรอ หรืออะไร อาจจะแปลผิดไปบ้างนะครับ เพราะผมไม่เก่งอังกฤษเนาะ โอเค มันก็มีให้เรากดอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็กดกดไปเลยนะ time cube อ๋อ time cube ก็คือไอเทมที่เราจะปลดล็อกนะครับ อันนี้ผมก็จะขึ้นซับให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ เพราะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอเค พูดนานมาก เอ้ย เดี๋ยว backroom เดี๋ยว open เอ้ย open อะไรตอนนี้ โอ้ มันมีคำพูดว่า obby นะ เสียวๆว่าจะเป็น obby ให้เรากระโดด โอ้ ระเบิดตูมนะครับ ดูเหมือนจะมีประตูมันระเบิดมานะ อ๋อ นี่ไง แล้วดู obby obby อย่างกาวเลยนะครับท่านผู้ชม obby อะไรนี่ โอเค แล้วก็มาอยู่ในซากกองขยะมันจะมีขยะเก่าๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เราก็มาถึงจุดปลดล็อกของ2ไอเทมนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปเลยเนาะ นี่ แล้วก็จะได้ไอเทมนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเอาลูกบอลกลับไปให้เขาก่อนเนาะ โอเค มาแล้วลูกบอล เอาปะ เอาไหม เอาลูกบอลปะ โอเค เดี๋ยวเราคุยกับเขาอีก โอเค พอเราได้ลูกบอลเราก็ต้องมาคุยกับเขาอีกทีนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าผมคุยถูกหรือเปล่านะ แต่ก็คุยไปก่อนนะครับ โอเค เขาจะ teleport เรากลับไปนะครับ โอเค เรา teleport กลับมาแล้วครับ ซึ่งลูกเราตอนนี้นะครับ ก็ยังจะมีแสงสีแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมได้มาอย่าเข้าไปใน backroom นะ เผื่อท่านผู้ชมตายนะครับ ก็คือจบเลยนะ หาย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 เกลี้ยงอะนะครับ โอเค พอเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ระหว่างจุดจบอันนี้นะครับ มันจะเป็นอุกกาบาตดูดเนาะ แล้วก็จุดจบ time machine นะครับ ซึ่งมันจะมี 2 จุดจบ ก็ พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าเราถึงการจบคลิปเลยนะครับ แต่ก่อนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดจบทั้ง2จุดจบก่อนนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะงงนะ เพราะว่าตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดจุดจบ time machine ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถปลดล็อกได้แล้วนะทั้ง2อันนะ ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะจบเกมแบบไหนท่านผู้ชมก็กดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอยังไม่กดละกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วครับ กับ R Red of Poppy นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ